สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็กิตติมาสาวบ้านดอนก็มาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ ตรงนี้นะจะเป็นที่เลี้ยงควายค่ะ แต่ทีนี้น้ำท่วมค่ะ น้ำจะท่วม บริเวณนี้น้ำจะท่วม จะมีน้ำ น้ำเยอะแยะ น้ำเยอะเยอะเยอะ อันนี้ควายเล็มหญ้า ถ่ายเอาควายเขายาวก่อน นักเลงขนาดเด้ เขายาวมาก ไม่กลัวใครเลย บ่ย้านไผเลย เขายาว เบ่งในกลุ่มแล้วเนี่ย ในกลุ่มฉันจะเบ่ง เจ้าฝูง เขายาวมาก ยาวจนฮอดท้องหมดแล้วนะ โค้งไปจนฮอดบ่าทางหน้าเลย โค้งไปทางหลังจนจะถึงท้องหมดละ ยังเล็มหญ้า ยังบ่อยากเมือ ขึ้นจากน้ำแล้วก็ยังเล็มหญ้า ย่างมาแต่พู้นไกลๆ ลุยน้ำแน่ กินหญ้ามาแน่ มาเล็มหญ้านี่อีก คอกเดียวกันก็ยังบ่มาฮอดพี้ซ้ำ มากินถ่าเลย ถ่าหมู่ กินถ่าหมู่ อยู่อันตีนบ้าน เดี๋ยวหมู่ก็จะตามมาละ เดี๋ยวเพื่อนก็จะตามมา กินอย่างอันนั้นเลย กินอย่างมันเลย หญ้าเขียว ตีนน้ำเนาะ หญ้าอยู่ตีนน้ำมันก็เลยเขียว บัดนี้หญ้าที่อยู่สนามทุ่งหญ้านะ น้ำขึ้นเนาะ มันก็เลยยาวอ่ะนี่ ควายก็มากินน้ำใต้น้ำแล้วนี่ กินหญ้าใต้น้ำแล้วบัดนี้ ควายก็ดี กินหญ้าใต้น้ำ มันก็จะอ้วนๆ จะเบ่งๆ ท้องจะเบ่งๆ บางตัวมันบ่อยากขึ้นเลย บางตัวอยากกินไปเรื่อยๆ อยู่บางตัว เอาโชว์คนเดียว โชว์ตัวโดดๆ โดดๆ หน่อย โชว์เขาหน่อย อ้าว โชว์เขาแล้ว กินหญ้าท้องอ้วนน่ะ ท้องเบ่งเลย โอ้ ไปใส่มองบ่ รถไปใส่มอง ใส่มองก็บ่ถืกปานใดว่าซั่น น้ำแห้ง ตอนฝนตกนั้นใส่มองก็ถืก ตึกสะดุ้งก็ถืก แต่ทีนี้น้ำแห้งเนาะ ปลามันก็ฮู้จักได้ มันก็บ่ขึ้น มันก็เลยบ่ถืก ใส่มองก็บ่ถืก ตึกสะดุ้งก็บ่ถืกว่าซั่น เพราะว่าน้ำมันลดแล้ว ควายก็จนลงได้เลยน้ำ แต่ก่อนมื้ออันอาทิตย์หลังนะ ควายยังลงบ่ได้เลย น้ำหลาย ทีนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกนะคะ มันจะมีช่วงน้ำท่วมแล้วก็ช่วงน้ำแห้ง แล้วก็ช่วงที่แห้งๆ แห้งๆ บ่มีน้ำ หญ้าแห้ง พากันกินอ้อมหญ้าเขียวนะ หญ้าก็เขียวเขียว กินอ้อมบ่จักทางเมือเลยพุ้นเด้ หญ้าเขียว เขียวขจี รถเที่ยว ทางเส้นนั้นทางไปหนองผือ รถจะไหลไปตลอดเลย ทุกอิริยาบถของการเล็มหญ้า เล็มหญ้า มันๆ อ้วนๆ พีๆ อ้วนๆ พีๆ เลย โอ้ เล็มดนนะ แซ่บหลายนี่ คัก หญ้าเขียวอ่อนๆ เด้ ฝนตกใส่ใหม่น่ะ บัดนี้กินไปแน่แล้ว บัดนี้มันกะป่งขึ้นมาใหม่ มันก็เลยงาม มันก็เลยเขียว ทางนี้ก็อันเล็มอย่างขนาดเลย บ่ไปไสเลย ออกจะเขียวกว่าตรงอื่นเลย โอ้ มากินโซ่กองขนาดเลย สี่ตัว โอ้ เขียดฮ้องละ เขียดฮ้องแอบๆ ละ ใกล้จะถึงยามเขาคอเขาแลง ที่จริงอัน 5 โมงกว่าๆ จะ 6 โมงละ แต่ทีนี้ควายบ่ยอมเข้านะ มันยังเล็มหญ้าอยู่ มันยังบ่ยอมไป ยังไม่ยอมกลับบ้านเลย คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนจ้า ติดตามช่องกิตติมาสาวบ้านดอนได้ใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า